โย อาหุนยโย ทักขินยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญา เอตังโลกัสสา ติ ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โมวิญญู หิติสุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุยุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามี สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุค เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลี อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสัง ธรรมะเมภันเตวันทามิธัมมังสัพพเมโทสัง ธรรมะเม ภันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสัง ธรรมะเม ภันเต วันทามิ ลาเม พัทเสมายังโพธิลุกังเจติยัง พระเมโทสัง ธรรมะเม ภันเต วันทามิกรุปชายาจาริยาคุณังสัพพเม โทสัง ขมัตเม ภันเต วันทา มิภันเตภะคะวะโต ตถาทัง อตีตังเมโทสัง อนาคตังเมโทสัง ปัจจุบันนังเม
ขณะนี้บรรดาพุทธศาสนิกชนกำลังกล่าวคำขอขมาพระรัตนตรัย
ค่ะ นิมนต์หลวงพ่อวาง พระบรมสารีริกธาตุ เทวดาช่วยดูด้วยหลวงพ่อจะวางตรงไหน นิมนต์เจ้าค่ะ
หลังจากนั้นผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ
ค่ะพระคุณเจ้าได้วางแล้วขอเรียนเชิญท่าน
จะอัญเชิญ
ผู้อัญเชิญนะคะ
พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุวาง
ขึ้น
พระบรมสารีริกธาตุตำแหน่งบน
ประดิษฐานไว้บนโต๊ะเครื่องสักการะ
โต๊ะที่วางอัญเชิญนะคะ หลวงพ่อนมัสการเสร็จก็จะนำคณะ พระคุณเจ้าทั้งหมดผู้อัญเชิญมาที่ โต๊ะนั่งในโบสถ์แก้วนิมนต์เจ้าค่ะ จากนั้นนะคะผู้อัญเชิญพระอรหันตธาตุชุดที่สองค่ะมี นำโดยพลเอกอิสรา สุนทรวัฒน์นะคะ ก็จะวางตามองค์พระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญค่ะตามหมายเลขนะคะเมื่อครบแล้วก็มีอยู่รอบตู้อีกสี่องค์นะคะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะชุดต่อไปเรียนเชิญเลยค่ะ จะวางด้านรอบนอกรอบ ค่ะรอบองค์ ค่ะ เรียนเชิญนะคะตามกันมาค่ะ สำหรับพระอรหันตธาตุที่อัญเชิญหน้าโบสถ์แก้วนี้มีทั้งหมด12องค์นะคะ ขอเรียนเชิญผู้อัญเชิญพระอรหันตธาตุค่ะเข้าวางตามตำแหน่งเรียนเชิญค่ะ ผู้อัญเชิญพระอรหันตธาตุทั้งหมด แยกออกมาสองทางเลยนะคะอัญเชิญองค์ไหนวางประจำตำแหน่งองค์นั้นค่ะสาธุค่ะ
ในขณะนี้ผู้อัญเชิญพระอรหันตธาตุ
อีก 11 ท่านด้วยกัน เรียนเชิญค่ะ
กำลัง อัญเชิญเพื่อประดิษฐานไว้ตามตำแหน่งที่กำหนดไว้
คุณชนีอัญเชิญหลวงปู่เทศนะคะเทศลังสี ค่ะ ผู้อัญเชิญทุกท่านนะคะก็ได้นำ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุทั้ง11องค์เข้าประจำตำแหน่ง แล้วก็นมัสการกราบขอเรียนเชิญที่ ตาม เชิญที่นั่งที่จัดไว้เลยค่ะ ขณะนี้พระคุณเจ้าได้นำ ดอกบัวทองคำนะคะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่เสด็จมาจากวัดมิหินทุและวัดมิหินทะเล จากศรีลังกานะคะโดย หลวงพ่อสนองจะเป็นองค์ประธานในการเปลี่ยนถ่ายนิมนต์เจ้าค่ะ
หลวงพ่อสนองกตปุญโญ กำลังเปลี่ยนถ่ายพระบรมสารีริกธาตุ ในส่วนที่ได้จากวัดป่ามหินทุและวัดมหินทะเล แห่งประเทศศรีลังกา
ขณะนี้นะคะหลวงพ่อสนองกำลังเปลี่ยนถ่ายพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
ประดิษฐานไว้บนดอกบัวทองคำ
สำหรับองค์พระบรมสารีริกธาตุที่เสด็จมาจากวัดมิหินทุ และวัดมิหินทะเลจากประเทศศรีลังกานั้น ทางประเทศศรีลังกานะคะโดยวัดป่าทั้งสองแห่งนี้ได้ ทำหนังสือ มอบให้เป็นทางการโดยม ให้เป็นการถาวรให้มาประดิษฐานในโบสถ์แก้วณโบสถ์ณ โบสถ์แก้ววัดสังฆทานเป็นการถาวรนะคะ พระบรมสารีริกธาตุทั้งสององค์จากวัดมเหนทุและวัดมหินทะเล จากประเทศศรีลังกาเสด็จมาเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 ค่ะ โดยมีรถขบวนบุษบกไปอัญเชิญจาก ดอนเมืองนะคะ ที่ลงจากเครื่องบินนะคะ และรถบุษบกก็อัญเชิญมาถึงวัดนครพิงค์ก็อัญเชิญด้วยขบวนช้างเข้ามายังวัด สังฆทานนะคะ จากนั้นก็มีการสมโภชพระบรมสารีริกธาตุทุกปีเป็นประจำ ปีนี้เป็นปีที่ 5 ค่ะ
เหตุผลที่ ประธานสงฆ์จากวัดมหินทะเล ได้ถวายพระบรมสารีริกธาตุ มาให้แก่วัดสังฆทานแห่งประเทศไทยนั้น
สำหรับ ที่รองรับพระบรมสารีริกธาตุทั้งสององค์และหลวงพ่อสำคัญเป็นพิเศษนะคะ
ก็เนื่องมาจาก เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศศรีลังกาและประเทศไทยนั้น
เป็นรูปดอกบัวบาน
มีความสัมพันธ์อันดีที่แนบแน่นกันมาตลอด
กลีบ ขอบเขตเป็น
ประธานสงฆ์จึงมีความเชื่อมั่นว่าการถวายพระบรมสารีริกธาตุ
เพชรนะคะแล้วก็เกสรเป็นทับทิมทอง
ของพระพุทธเจ้าในครั้งนี้ จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ของประเทศ ทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พระพุทธศาสนาได้รับการเผยแผ่ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกด้วย ส่วนเหตุผลที่ทางวัดป่ามหินทุโดยประธานสงฆ์ ได้ถวายพระบรมสารีริกธาตุให้แก่วัดสังฆทานนั้น ก็ด้วยเหตุผลที่คล้ายคลึงกัน คือประเทศไทยและประเทศศรีลังกามีความสัมพันธ์อันดีในทางพระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลายาวนาน ประเทศทั้งสองได้เอื้ออาทรซึ่งกันและกันในคราวที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสื่อมไปจากพระศาสนา และเนื่องด้วยตามประวัติศาสตร์ของประเทศศรีลังกาเมื่อครั้งสมัยราชอาณาจักรแคนดี้ได้รับการสถาปนา พระภิกษุสงฆ์นิกายสยามวงศ์จากประเทศไทยหรือสยามในครั้งนั้น โดยท่านอุบาลีมหาเถระ ได้มาประกอบพิธีอุปสมบทให้กับกุลบุตรชาวศรีลังกา จึงทำให้ประเทศศรีลังกาได้สืบพระพุทธศาสนา นับตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ท่านได้เห็นภาพ ในขณะนี้หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ขึ้นเหนือบุษบก
ติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิ